อ่าอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับที่ผมไว้ใส่ลูกนกนะครับใส่ลูกนกเลี้ยงเลี้ยงอาหารนะครับลูกนกสำหรับตัวนี้เป็นแขกนะครับตัวนี้เป็นแขกนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับที่เห็นว่าตัวเล็กกว่าค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ก็เป็นอ่าสีขาวนะครับเขาใหญ่สีขาวนะครับ อายุกะไล่เลี่ยงกันนะครับไล่เลี่ยกันนะครับค่อนข้างจะเห็นว่า ความแตกต่างนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับอายุยังบ่ถึงสิบวันนะครับอายุยังบ่ถึงสิบวันแยกมาป้อนนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมะนาวไอลีนะครับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูลูกนกนะครับที่ผมป้อนไว้นะครับชุดนี้มีทั้งหมดแปดตัวนะครับอีกสามตัวนะครับให้พ่อนะครับเป็นคนป้อนอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าวันที่อ่าผมไปบ้านนะครับนกพวกเนี้ยเพิ่งออกใหม่ๆนะครับเพิ่งออกใหม่ที่นี่ไอ้สามตัวนั้นนะครับมันออกเล็กเกินไปนะครับผมก็เลยบ่ได้เอามานะครับผมก็เอามาแค่ชุดที่เห็นในคลิปนี้นะครับที่ว่าสามารถที่พ่อที่ป้อนได้เพราะว่าถ้าเล็กไปถามว่าป้อนได้บ่นะครับผมเคยป้อนเล็กสุดนะครับอายุสองวันนะครับแต่ที่นี่มันป้อนยากนะครับป้อนยากแต่ถามมารอดบ่รอดนะครับมีวิธีการป้อนนะครับก็อาหารเหมือนเดิมนะครับสูตรสูตรเดิมนั่นแหละนะครับสูตรเดิมแต่วิธีการป้อนที่เปลี่ยนไปนะครับการอ่าให้อาหารที่ เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับอาหารที่มันเหลวแล้วนะครับที่นี่ผมก็เลย รอให้มันได้อายุ เจ็ดถึงสิบวันดีกว่านะครับในการมาแยกป้อนเพราะว่ามันง่ายแล้วก็ป้อนอีกบ่กี่วันนะครับก็สามารถที่กินอาหารเองได้นะครับ ถ้าเล็กไปเราก็ต้องป้อนหลายวันนะครับแต่ที่นี่ก็การป้อนก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่านกที่เล็กมากเกินไปนี่ อ่าการกินการอะไรเนี่ยนะครับมันมีโอกาสแค้นมากกว่านกที่โตแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูห้าตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ป้อนล่อโตแล้วก็ที่ได้ล่อส่งนะครับส่งให้กับ อ่าคนที่เพิ่น จองไว้นะครับก็ที่เป็นสายคารมสองตัวนะครับแล้วก็เป็นสีขาวนะครับก็ล่อส่งตามคิวที่ได้คุยกันไว้นะครับแล้วก็จะให้ดูลูกนกลูกผสมข้ามสายพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับหลายคนที่ ติดตามผมอยู่ใน Facebook หรือว่าใน TikTok นะครับก็จะเห็น นกตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะเทียบตัวให้ดูกับนกเขาใหญ่ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวใหญ่เท่าๆกับพ่อแม่พันธุ์นกเขาใหญ่เลยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นลูกนกเขาใหญ่ธรรมดานะครับอายุประมาณเกือบสองเดือนหรือสามเดือนนะครับที่จิจนออกซอยแล้วนะครับถึงจะมีขนาดตัวที่ใหญ่พอๆกับพ่อแม่นกนะครับแต่ถ้านกอายุยังไม่ถึงยี่สิบวันเหมือนตัวนี้นะครับโอกาสที่จะใหญ่เท่านกเขาที่เป็นตัวเต็มวัยค่อนข้างยากนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับเป็นลูกผสมข้ามสายพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับที่ผมไว้ใส่ลูกนกนะครับใส่ลูกนกเลี้ยงเลี้ยงอาหารนะครับลูกนกสำหรับตัวนี้เป็นแขกนะครับตัวนี้เป็นแขกนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับที่เห็นว่าตัวเล็กกว่าค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ก็เป็นอ่าสีขาวนะครับเขาใหญ่สีขาวนะครับ อายุกะไล่เลี่ยงกันนะครับไล่เลี่ยกันนะครับค่อนข้างจะเห็นว่า ความแตกต่างนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับอายุยังบ่ถึงสิบวันนะครับอายุยังบ่ถึงสิบวันแยกมาป้อนนะครับสองตัวนี้เป็นสายคารมนะครับสายคารมเสียงป่านะครับพวกนี้เสียงป่าเสียงบัวนะครับเสียงบัวเสียงชัดนะครับ ถามว่าห้าตัวนี้นะครับอายุไล่เลี่ยกันหมดนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นลูกผสมข้ามสายพันธุ์จึงมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆนะครับ ขนเพิ่งแต่ ออกนะครับยังกินเองบ่ทันเก่งนะครับยังกำลังหัดกินเองนะครับส่วนพวกนี้ก็ยังป้อนอยู่นะครับยังป้อนอยู่นี่นะครับสองตัวนี้นะครับก็เมื่อคืนนี่ก็พี่ที่แกจองใหม่แกก็ทักมานะครับก็พอดีเลยนะครับผมจะแยกป้อนไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะลงคลิปนะครับให้ดูแล้วก็จะส่งรูปไปให้นะครับที่นี่หลายคนถามว่านะครับลูกนกขนาดนี้นะครับป้อนนะครับเหมือนที่ผมเคยนำเสนอในหลายๆคลิปนะครับลูกนกที่มีอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับสามารถป้อนแห้งได้เลยนะครับการป้อนแห้งเป็นสิ่งที่อาหารกินบ่หมดก็บ่เสียนะครับก็สามารถป้อนต่อได้นะครับถ้าป้อนเปียกในบ่อได้นะครับแต่ว่านกก็จะเปื้อนนะครับแถวปากแถวนี้ก็จะมีโอกาสเปื้อนนะครับถ้าสำหรับผมผมจะป้อนแห้งนะครับสำหรับลูกนกที่มีอายุประมาณนี้นะครับ สองตัวนี้ก็ ถามว่าใหญ่บอนะครับใหญ่ใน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 สายนกเขาใหญ่นะครับถือว่าใหญ่นะครับถือว่าใหญ่เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นอายุรุ่นเดียวกันนะครับที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับใหญ่ ตัวนี้เป็นพี่เขาอยู่นะครับรุ่นรุ่นกันนะครับ แต่ถ้าเทียบ อายุนะครับ ชุดเนี่ยนะครับอายุห่างกันบ่ถึงห้าวันนะครับทุกตัวในเนี่ยนะครับอายุห่างกันบ่ถึงห้าวันนะครับอายุอยู่ไล่ๆเลี่ยกันนะครับแต่ตัวนี้ใหญ่จริงๆนะครับเป็นลูกผสมที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบผมวันก่อนผมก็ไปเทียบกับอ่านกเขาใหญ่ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับหลายคนจะเห็นในใน Facebook ผมนะครับที่เห็นว่าตัวนี้ใหญ่กว่าหรือว่าใหญ่เท่าๆกันเลยนะครับแทบจะใหญ่กว่าเลยก็ว่าได้นะครับใหญ่มากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จับเต็มมือเลยนะครับนะใหญ่มากๆนะครับลูกนกที่ยังบินบ่ได้แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่สุดๆนะครับเพราะว่าโดยโดยทั่วไปแล้วนกเขาแขกกับนกเขาใหญ่นะครับที่อายุไล่เลี่ยกันที่มีขนาดตัวที่ ค่อนข้างนะครับที่ที่เท่ากันนะครับค่อนข้างที่เท่ากันนะครับแต่สำหรับตัวนี้ ใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวเราดูว่าชุดต่อไปนะครับที่ใหญ่เหมือนกันบอนะครับลูกผสมที่ผมทำอยู่นะครับหลายคนก็ยังติดตามอยู่นะครับอยากรู้ว่าลูกผสมอะไรนะครับเดี๋ยวก็ให้มันโตกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นลูกผสมของอะไรบ้างนะครับ ดูสองตัวนี้นะครับสี สีเข้มมากนะครับสำหรับนกเขาใหญ่คู่นี้นะครับคารมคู่นี้ สองตัวนี้มีขนาดตัวที่เท่ากันนะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับเพราะว่า หลายหลายหลายชุดที่ผ่านมานะครับที่ผมสังเกตนะครับตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับที่ผมเลี้ยงมานะครับก็ส่วนใหญ่นะครับตัวเล็กที่เป็นตัวเมียนะครับส่วนใหญ่นะครับแต่ไม่ได้ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ก็ใช้แค่ประสบการณ์ในการตอบนะครับ แต่ตรงตัวนี้ใหญ่เท่ากันนะครับโอกาสเป็นตัวผู้ทั้งคู่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวน้อยทั้งคู่เนี่ยมันยึดมันมันยึดดูเลยครับว่าตัวมันเล็กตั้งแต่น้อยนะครับก็คือถึงมันจะมีขนที่เท่านี้แต่ตัวมันจะเล็กมากนะครับแต่สองตัวนี้ถือว่าใหญ่นะครับถ้าเทียบกับตัวขาวนะครับลองเทียบกับตัวขาวนะครับตัวขาวเป็นพี่นะครับแต่ตัวขาวเล็กกว่านะครับตัวขาวเล็กกว่า สองตัวนี้ใหญ่กว่าสีเข้มดำเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับปากกระดำนะครับปากดำแข้งดำนะครับนี่แข้งออกดำ แต่ตัวใหญ่เนี่ยแข้งขาวนะครับแข้งขาวแข้งบ่เป็นนกเขาใหญ่หรอกครับแข้งขาวปากก็บ่ค่อยดำนะครับตัวใหญ่ มีเสน่ห์คือตัวใหญ่นะครับแล้วก็สีอ่อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนโตนะครับว่าตัวนี้จะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวก็ชุดนี้นะครับเดี๋ยวกินอาหารเองเป็นผมก็ทยอยส่งให้นะครับตัวขาวก็ชุดนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นแขกนะครับแขกลูกป้อนผมเอามาป้อนเล่นๆเฉยๆนะครับ เอามาป้อนเล่นๆเพราะว่าให้แม่มันทำหน้าที่นะครับในการฟักไข่เลี้ยงลูกต่อไปนะครับสำหรับคนที่ถามว่านะครับนก ที่เขาคู่กันแล้วนะครับ บ่นอนนำกันหรือว่าเขาไปแล้วสักพักมีการอ่าทะเลาะกันนะครับนก แยกย้ายกันอยู่นั่นก็แสดงว่านะครับ อาจจะมีนกนะครับมาขันไก่รบกวนหรือว่าเราไปรบกวนนะครับเป็นไปได้นะครับนกที่อยู่ดีๆเรามาตีตัวเมียนะครับหรือว่าตีตัวผู้นะครับ ก็บ่ต้องกังวลไปนะครับบางที่ก็มันก็แค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับถ้ามันเข้าคู่กันแล้วมันยังไงมันก็เข้าคู่ต่อนะครับ แต่บางตัวมันไม่ชอบนะครับที่จะมีนกมาอยู่ใกล้ๆนะครับหรือจะมีนกต่อมาเลี้ยงข้างๆนะครับบางตัวมันจะเครียดกดดันนะครับทำให้มันอ่าตีตัวที่อยู่ข้างๆนะครับในพวกที่อยู่ในกรงเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับนกบางตัวที่มีสัญชาตญาณป่าสูงนะครับก็ให้อาหารไว้หลายๆแล้วก็ให้น้ำไว้หลายๆครับเวลามันไข่นะครับเวลาเลี้ยงลูกไม่ต้องไปรบกวนมันนะครับช่วงที่มันไข่จนกว่ามันออกลูกแล้วนะครับค่อยไปดูเป็นปกตินะครับเพราะว่า หลายๆครั้งนะครับนกที่มันไข่นะครับมันจะเป็นห่วงรังมากนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ของผมที่ผม อ่าเจอมานะครับ ที่นี่บางคนเพิ่นถามว่าอาหารนะครับอาหารลูกนกที่ยังน้อยนะครับ ผมใช้สูตรอาหารเกือบเหมือนกันทั้งหมดนะครับในการเลี้ยงนะครับเน้นก็คือถ้าเป็นลูกนกผมจะเน้นนะครับปลายเข่าเมล็ดยาแล้วก็หัวอาหารลูกไก่นะครับเน้นๆเลยนะครับเน้นๆอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ทำไมใหญ่จริงๆโอ้โหใหญ่มากนะครับวันนี้ก็อยู่นะครับอยู่หอพักนะครับอยู่หอพักอยู่ที่ทำงานนะครับก็ถือว่าตัวนี้ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่มากๆนะสำหรับนกที่ผม อ่าผสมพันธุ์มานะครับมีตัวนี้แหละใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยผสมมานะครับ ก็ วันหยุดนะครับเดี๋ยวถึงกลับบ้านไปถ่ายคลิปนกอยู่บ้านให้ดูนะครับวันนี้ก็วันทำงานนะครับอยู่ที่ทำงานนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนอยลีคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ